ค่ะงามเลยนะคะนู่นค่ะ ต้นพลูด่างงามงาม ขนมก็อร่อย ข้าวตูขนมไทยค่ะ อืม แค่นี้ <laughs> กาแฟอร่อยอร่อย <laughs> เป่าก่อนค่ะ อืม อืม ขนมค่ะ <laughs> กาแฟอร่อยอร่อย <laughs> มีมะพร้าวด้วย อืม เออ กาแฟ ทานคาวแล้วก็ทานหวาน เป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ ของคู่อันที่เป็นแบบสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็อันกลมๆ น่าทานมากเลย ข้าวตู ทานคาวแล้วก็ทานหวาน เป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ ของคู่ อยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยหนึบๆนิดนึง อร่อยค่ะ <laughs> อากาศกำลังดีเลยค่ะ ตู้เย็นอ่ะ ทำจาก มะพร้าวค่ะ แล้วกันทานคาวและทานหวาน อร่อยอร่อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อากาศกำลังดีเลยค่ะ ข้าวตูเป็นขนมไทยๆ ใช้ ใช้มะพร้าวค่ะ ขูดแล้วก็ผสมกับแป้งน้ำตาลเนี่ยค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเช้าขึ้นมาอากาศกำลังดี ดูต้นไม้นะคะเขียวไปหมดเลยทำหวานอร่อยขนมนี้ค่ะคนไทยเก่งนะคะ ดูนะคะแม่พิมพ์กลมๆเล็กๆ ปกติก็จะเจอ ทานคาวแล้วก็ทานหวาน เป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ ของคู่ ข้าวตูขนมไทยค่ะ อืม แค่นี้ ก็น้ำตาล อร่อยค่ะ ขนมไทยๆนะคะ ข้าวตู <laughs> ทุกท่านบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ แต่ค่ะ งามเลยนะคะ นู่นค่ะ ต้นพลูด่างงามงาม ขนมก็อร่อย วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเช้าขึ้นมาอากาศกำลังดี ดูต้นไม้นะคะ เขียวไปหมดเลย ข้าวตูขนมไทยค่ะ อืม แค่ในกันทานข้าวและทานหวาน อร่อยอร่อยค่ะ อืม แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กาแฟค่ะ อร่อย อร่อย เมื่อกี้ก็ทานข้าวแล้วค่ะ อันนี้ก็ทานหวาน อืม อืม ทำหวานอร่อยขนมนี้ค่ะ คนไทยเก่งนะคะ ดูนะคะแม่พิมพ์กลมๆเล็กๆ ปกติก็จะเจอ อยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยหนึบๆนิดนึง อร่อยค่ะ กันทานข้าวและทานหวาน อร่อยอร่อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวตูขนมไทยค่ะ อืม แค่นี้กาแฟก็อร่อย ขนมไทยโบราณก็อร่อยข้าวตู้ <laughs> กาแฟค่ะ อร่อย ข้าวตูขนมไทยค่ะ อืม แค่นี้กาแฟก็เข้มข้นอร่อย <laughs> อืม อร่อย อร่อย เมื่อกี้ก็ทานข้าวแล้วค่ะ อันนี้ก็ทานหวานเลยค่ะ งามเลยนะคะ นู่นค่ะ ต้นพลูด่างงามงาม ขนมก็อร่อย เลยค่ะ งามเลยนะคะ นู่นค่ะ ต้นพลูด่างงามงาม ขนมก็อร่อย เป่าก่อนค่ะ อืม อืม ขนมค่ะ หวานอร่อย อืม ข้าวตู อร่อย ตู้เย็นอ่ะ ทำจาก มะพร้าวค่ะ แล้วก็ อยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยหนึบๆนิดนึง อร่อยค่ะ หวานอร่อย อืม ข้าวตู อร่อย อันที่เป็นแบบสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็อันกลมๆ น่าทานมากเลย ข้าวตู กาแฟก็เข้มข้นอร่อย <laughs> อร่อย เพลินเลยค่ะ ใช้เนื้อมะพร้าวทำ หวานอร่อยขนมนี้ค่ะ คนไทยเก่งนะคะ ดูนะคะแม่พิมพ์กลมๆเล็กๆ ปกติก็จะเจอ กาแฟ หอมจังเลย กาแฟค่ะ เข้มข้นเลยนะคะเนี่ย <laughs> กาแฟอร่อย อร่อย <laughs> กาแฟก็อร่อย ขนมไทยโบราณก็อร่อยข้าวตู้ <laughs> อากาศกำลังดีเลยค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเช้าขึ้นมาอากาศกำลังดี ดูต้นไม้นะคะเขียวไปหมดเลยกัน ทานข้าวและทานหวาน อร่อยอร่อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำ หวานอร่อยขนมนี้ค่ะ คนไทยเก่งนะคะ ดูนะคะแม่พิมพ์กลมๆเล็กๆ ปกติก็จะเจอ กาแฟก็เข้มข้นอร่อย <laughs> อร่อย ทานคาวแล้วก็ทานหวาน เป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ ของคู่ <laughs> อากาศกำลังดีเลยค่ะเขาทำหวานอร่อยขนมนี้ค่ะคนไทยเก่งนะคะ ดูนะคะแม่พิมพ์กลมๆเล็กๆปกติก็จะเจอ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเช้าขึ้นมาอากาศกำลังดี ดูต้นไม้นะคะเขียวไปหมดเลยทำหวานอร่อยขนมนี้ค่ะคนไทยเก่งนะคะ ดูนะคะแม่พิมพ์กลมๆเล็กๆปกติก็จะเจอ กาแฟก็อร่อย ขนมไทยโบราณก็อร่อยข้าวตู้ <laughs> เป่าก่อนค่ะ อืม อืม ขนมค่ะ กาแฟก็อร่อย ขนมไทยโบราณก็อร่อยข้าวตู้ <laughs> เพลินเลย